ชิงแชมป์ร้อยสองปอนด์ เอส เค เอส เอ็ม ขายครับ มุมแดงเพชรนพเดชครับน้ำเงินเพชรสาม เป็นนักมวยต่างชาตินักมวยฝรั่งเศสคนนี้ครับรู้กฎกติกามวยไทยดีฮะว่าต้องชกยังไงถึงจะได้คะแนนก็พยายามอยู่ครับ มาแล้วครับ
เข่าเข่าซ้ายครับเจอขวาโต้ แม่ล็อกเอาไว้นะครับเพชรนพเดชเข่าขวาของเพชรสามครับ ทีมงานเพชรสามบอกว่าให้ดูครับ เตะขวาสูงครับแข้งขวาขึ้นมาครับเพชรนพเดชมีงัดศอกขวา
จังหวะรวบวงในครับขวางครับขวางเป็นกากบาทครับแล้วก็ตีครับ เพชรนพเดชเจอแข้งขวาของเพชรสามครับถีบไปก่อนครับขยับต่อยหมัดครับเอาครับยังคึกดีกันทั้งคู่ตีซ้ายขยับตีขวาขึ้นมาครับ เสียบราคาไว้
โอ้เด็กคนนี้ครับแน่นอนครับหัวใจเขานี่ใหญ่กว่าตับเลยครับเด็กคนนี้ฮะดูครับความขยันมีต่อยต่อยหนึ่งสอง ขึ้นบอลลวงทองเอาแล้วโอ้อย่าออกอาการนะเพชรนพเดชอย่ายุบอย่าช็อตนะ
เด้งตีขวาครับเพชรนพเดชเพชรสามตีเข่าขวามาครับ โอ้โหแม่เกือบไปเหมือนกันนะ
ถีบขวาเตะซ้ายเจอแข้งขวาขวาคืนมาครับหมัดลำตัวเอ้าอย่านิ่งครับโดนไปแล้วมี นิ่งเหมือนกันครับทางด้านเพชรนพเดชจังหวะวงในเพชรสามล็อกแล้วตีกดลงมาตีคืนครับ แย่ครับโอ้โห
โอ้
ไหนกันครับไปต่อครับเดินเข้ามาเจอถีบเสียหลักครับหมุนแล้วก็หมดยกครับ
หมดยกที่สาม
ก่อน ยกที่สี่ครับท่านผู้ชมเพชรนพเดชแดงน้ำเงินเพชรสาม
อ่าเสียบมาเสียบคืนครับไม่โกงกัน เสียบกันต่อครับใครอ่อนเนื้ออ่อนนมเดี๋ยวก็รู้ครับ แยกออกมาครับโดด เพชรสามนี่ยังเดินทะเลาะไม่เลิกครับชวนทะเลาะตลอดตีเข่าขวาไปเข่าขวาครับพยายามจะขวางนะครับเข่าขวาครับเพชรนพเดชก็ยัดซ้ายมาเจอแข้งขวาของเพชรสาม
ไปขวาครับยัดไปครับโอ้แต่โดนยกเททิ้ง จังหวะนี้ก็เสียหลักลง
ยังไม่จากยังไม่ห่างครับ
อ่าพยายามจะตัดลำตัวครับเอาเตะขวาหลุด แทงขวาครับเพชรนพเดช เพชรสามเตะซ้ายไม่เข้าครับเพชรนพเดชเตะขวาครับ หมัด ขยับ หมัดหนึ่งสองครับ ใส่ตีใครเข่าขวาของเพชรนพเดชครับ เข่าซ้ายครับ อ่า อะไร
แล้วครับฮึดขึ้นมาเตะขวาเข้าไปเตะขวาไปสองดอกจับแล้วเท โจกรรมการดึงไว้ก่อนครับ อ่าเป็นลูกตามน้ำกรรมการไม่ตามเอาเข้าเหลี่ยมเข่าอีกที่หนึ่งกอดไว้ก่อนครับเพชรสามกอดไว้แต่พระนพเดชตีซ้ายตีซ้ายเอาตีซ้าย
ซ้ายมาครับเพชรนพเดชตีซ้ายขอนี่เพชรสามนี่ตีขวานะครับ เอาละครับเดินเข้าไปอย่าหมดเอามา ลูกนี้นี่เสียเหลี่ยมลูกกำนันไปเลยครับ เตะขาครับเพชรนพเดชเพชรสามเตะซ้ายครับเพชรนพเดชต่อยขวาลำตัวเจอศอก เอาละครับจับดีตีเข่าขวา
โอ้เอาครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดครับตอนนี้ครับ ขยับเดินมาเจอแข้งซ้ายของเพชรสามครับเตะขวามาหลุดออกไปขยับเดินเตะขวามาครับขวาอีกทีซ้ายครับ ล็อกไว้วงในตีครับเพชรสามเพชรนพเดชตีคืนเด้งตีคืนเด้งตีอีกทีครับเอาครับดูครับ ความรุนแรงของอาวุธครับ
อ๋อนี่คือการ
นพเดช ขยับดักแทงขวาครับเพชรนพเดชตีเข่าขวามาเข่าขวาไป ออกมามา แยกออกมา
โอ้โหแยกครับแยกแล้วหมดยกที่สี่ครับ
หมดยกที่สี่
อ๋อหลายยูเทิร์นเหลือเกินแล้วครับให้น้ำด่วนเลยครับ
ไอ้ครองเข็มขัดเส้นนี้เป็นเกียรติประวัติให้กับ
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
ชีวิต ถึงตัวเลยนะครับเพชรสามครับ เพชรนพเดชก็พยายามโต้ด้วยซ้ายครับอ้าวขวาแหม ซอยยิกทีเดียวครับแยกออกมาครับ
อืมหลังจากที่ยกที่แล้วเนี่ยไปผ่อนเกมครับยกนี้ออกมาเดินเหมือนเดิมครับเจอแข้งขวาของเพชรนพเดชเข้าไปครับล็อกไว้วงในพยายามตีครับเพชรสามตีมาตีคืนผลักออกครับเพชรสามต่อยหมัด ขยับเดินครับเจอแข้งขวาของเพชรนพเดชครับดักเอาไว้วางแล้วสับศอกครับทางด้านเพชรสามครับเอาครับหนักหนักแรงแรงฮึดมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้ดูลูกฮึดนะฮึดนี่สำคัญมากครับหัวใจดูฮะลูกฮึดของเพชรสามตอนนี้ต่อยเติมด้วยแข้งครับเอาแล้วครับสารมาโต้ทุกดอกเหมือนกันครับเพชรนพเดช
โอ้โหสุดติงกระดิ่งแมวไปเลยครับ ครับ โอ้โหคุณภาพล้วนๆครับ
หมดยกสุดท้าย
เรียบร้อยครับเสียงระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นครับ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ครับเดี๋ยวจะมีการประกาศคะแนนบนเวทีนะครับ
อ่ะเรตติ้ง